โอ้ย
<laughs>
เฮ้ย ตรงไหนก็
ตรงไหนอะไรพี่
น่าจะซ้ายนะ
กล้าโดนตรงนั้นใช่ไหมกล้า
ซ้ายปะ ซ้ายซ้ายซ้าย
คมมากเลย
โคตรโหด มันโคมมาก
ถ้าเรากดนั่งแล้ววิ่งมันจะเป็นอย่างนี้เหรอ
อ๋อสภาพมันเป็นอย่างนี้นี่เอง
ใช่พี่
ใช่ใช่
วิ่งแบบนารูโตะ
ทำไมพี่ยังถือใบสั้นอ่ะ
โคตรมันปืนนี้
เฮ้ย
ฮะ
ข้างหลังพี่ เดี๋ยว
มอไซค์
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
มันเหินอะไรขนาดนั้นวะเนี่ย
เฮ้ย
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 มีคนข้างหน้าเฮ้ย
เฮ้ยข้างหลังพี่ข้างหลังมันมาแล้ว
จริงปะเนี่ย
หลังต้นไม้พี่หลังต้นไม้
ไม้ไหน
ไม่ใช่คนไม่ใช่คนเขาไม่ใช่คน
โอ้ย โมซินชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว
ผมโดนโมซินโอ้ย
โอ้ยโมซินโอ้ย
เอาเข้าบ้านก่อน
สมมติวิ่งไป โอ้ย โอ้ย
ดูก็รู้ เป็นไง
โอ้ยโอ้ยโดนเคาะ
เราต้องหันกลับไปสวน สวยเลยพี่เอก ผมควันให้พี่ข้างหลัง
โอ้ย
ไม่ ไม่
เข้าไป แค่ 98K เฮียแล้วช่วยกูด้วย
ไม่
เบสกระสุนเขียว
โอ้ย ผมไปชุบพี่เอกก่อน พี่เอกผมมา
ไม่ต้องก็ได้ก้าไม่ต้อง
แบนเดด7 อัน พี่ไม่พกอะไรมาเลยเหรอ
กูเดินซวยข้าวเหนียวตลอดมา
โอ้โหไอ้นี่ไม่มีของ